สวัสดีครับ FC แม็กนั่มคนมักม่วนครับวันนี้ผมจะมีอะไรออกบ้านนะ วันนี้จะพาไปแอลครับไปแอลรัฐเซาท์ออสเตรเลียครับ ไอเมืองเซาท์ออสเตรเลียเซาท์ออสเตรเลียนี่ก็คือ เมืองอดิเลดครับ เดี๋ยวจะไปแอลเดินทางประมาณ4 ชั่วโมง กึ่งเดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ เดี๋ยว ไปครับอาจารย์คิดก่อน ครับอาจารย์คิดครับไอเซียโอรานรถคนละกันแต่อาจารย์คิดไปกับผมเดี๋ยวเราไปครับอาจารย์คิดหน่อยครับ ครับ นี่ก็ไปครับอาจารย์คิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์คิดครับ เอ้ยนางครับ เดี๋ยว จะเข้ารัฐ เซาท์ออสเตรเลียนี่ก็ต้องมีด่านอย่างครับ อาจารย์คิดครับ
ด่านกวดหมากไม้
ด่านตรวจผลไม้ ของสดผลไม้เนาะ
ของสด หมักผลไม้สดห้ามทุกอย่าง
ห้ามเข้า แต่อย่างอื่นเข้าได้
อย่างอื่นเข้าได้
ครับถ้า ไอเขาตรวจนี่อาจารย์
ฮะ
ตรวจเพื่ออย่างครับ
ตรวจเพื่อกันแมลง
กันแมลง
เชื้อรา
อ๋อ เดี๋ยวเขาไปพอเตรียมสักหน่อยครับ จะไปถึงด่านเดี๋ยวจะ ไปพอนะครับ ครับ
Thank you.
จะถึงที่ตรวจ
จ้า see you จ้า
พักผลไม้แล้วครับ
Happy too. Bye bye.
นี่ครับ ขับรถมาได้สักเท่าไหร่อาจารย์ชั่วโมง
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงเกินครับ มาถึงด่านตรวจพักผลไม้ก่อนจะเข้า
แอดิเลด
อดิเลดครับรัฐเซาท์ออสเตรเลียครับ บางเฮือมีพวกผักผลไม้เขากลัวอะไรก็ กลัวเพี้ยง
หัวเพีย
กลัวเพี้ยกลัวเพี้ยงกลัวอย่างนี้เนาะครับ
เชื้อรา
เชื้อราเข้าไปในรัฐเขานะครับ นี่บอกว่าสามารถทายได้ก็
หมด
นี่ครับ
ได้แล้ว
ครับ นี่ครับ รถครับ ตัวรถก่อนเข้าลาดครับขวาพักผลไม้เปิดมีอะไรอย่างก็ต้องเปิดนึงของพอครับ นี่ครับ
How we going there?
Hi, good, thank you.
Yeah, good.
It's good to see you. Just good. Put your car in park, please. While I check glove box. Can you put your car in park? Thank you. Put your car in park.
Oh,
Yeah, thank you.
Oh,
Any fruits, vegetables?
no.
No.
Just a little lump. Thank you.
It's the same.
เราบอกใส่ภาพของมัน ตัวยานเขาวิ่ง
Thank you very much.
นี่ก็บอกเขาไปจอดพัก
นะครับเรียบร้อยครับ ผ่านครับมีอย่างเนาะ
เราย้อนเขาวิ่งหนีปะเรา ภาค
ออกดันแล้วครับ พอคือมี ของอะไรอย่างนี้กระพานแล้วครับ
บ่มี
แต่บ้านเฮานี่ถ้าเป็นด่านนี่ด่านตรวจยาเสพติดเนาะ
เดี๋ยวจะติดละ
โอเคครับผ่านครับเดี๋ยวไปเจอกันที่
เอาเยี่ยวเสียแม็กไปตรวจแล้ว
พุ่นครับ ก็จะถึงเดินทางมาประมาณ4 ชั่วโมงป่ายก็จะถึงแล้วครับนี่ครับสองข้างทางนี่เป็นน้าเกียร์เนาะ น้าเกลือ เกลือสีชมพู เดี๋ยวจะเข้าไปในเมืองแล้วครับผมน้อยเดียว นะครับ ตอนนี้เวลาก็จะ2 ทุ่มแล้วพอตะวันยังอยู่บนฟ้าอยู่นะ พอเวลาครับ2 ทุ่มแล้วครับ ตะวัน บนฟ้าฟิลีอยู่นะ มาถึงในเมืองแล้วเนาะ ไออดิเลกครับ ไออดิเลกนี่เป็นเมืองหลวงของเซาอ่ะ
แม่นละ
เป็นเมืองหลวงของเซาออสเตรเลียครับ นี่ครับ รถบาพุ่งฟาดครับรถ
อืม
ครับรถสบายสบายครับนี่ครับ
ต่อไปยังไรสตรีท
แต่ครับในเมลเบิร์นนี่กว่าเนอะ ครับในอดิเลกนี่สบายมากครับ นี่ครับรถบรรทุกครับ โอ
อ่า
้
วันละ
นี่
นั่งกิน
ต่อไป
นั่งกินเบียร์
นั่งกินไวน์ถีบรถไปเลย้
โอ เขาท่าเลย
ไอ้นางอินหน้า
อืมแม่ทำมา แต่มันต้อง10 คนขึ้นนะ
นี่ครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่
บรรยากาศในเมืองครับผม
ไปเลยเห็นบ่
จิซาดเมื่อยก่อนมีรถเยอะขี่ไปนั่งถีบรถอยู่
เอา
หน้าทางเหนือไปตามมอร์เบตสตรีทเข้าสู่โทมัสสตรีท
ตกไกล
เลี้ยวขวาเข้าสู่บูเจอร์สตรีทแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่บูต้าสตรีท
นี่
นี่ครับผม ย่านไซหน้าเท้า แง่ว
ปลาบูได้เนี่ยเมืองมันได้เนี่ย
โอ้เอ็งอ้วนเหรอ
เออมาจากพอครับผม
เนาะ
นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเขาลงไปพอกันเนาะ นี่ครับนี่เซลร้านครับผมสวัสดีครับเซีย นี่ครับ มา ถึงแล้วครับอันนี้ก็ มาแอวตลาดเนาะ มาแอวตลาดก่อน เดี๋ยวจะป้าไปกี่เข้าครับ มีเศร้าออสเตรเลียนี่มาอยู่ใจกลางเศร้า ครับ มาถึงก็ได้ ขี่ม้าแล้วเนาะ <laughs> ได้ นี่เดี๋ยวปาไปแอล ไปกินข้าวก่อนอันนี้เป็นตลาดไอ อดิเลกเมืองอดิเลกเป็นเศร้า รัฐเศร้าออสเตรเลียนะครับ นี่ครับ กลางใจเมือง เสียอุรานกะพลังได้ใบขับขี่มาเนาะ
ก็เลยพามาฉลอง
ปะ
โดนยึดเบอร์ฟรี
เสียอุรานโดนยึดใบขับขี่มาประมาณ
6 เดือน
6 เดือน ติดเครื่องเป่าเรียบร้อยครับ อันนี้ครับสำหรับการข้ามถนนของ ออสเตรเลีย ครับ มีไฟเขียวไฟแดงข้ามเนาะ คลิปนี้ป้ามากันกินข้าวก่อนแล้ว คลิปต่อไปนี่เก็บปูเก็บปลาเก็บหอยในพวกเนาะรอติดตามพอนะครับ
วันผูก
วัน คลิปต่อไป
เก็บปู
ฮะ จะไปเก็บปูเก็บหอยอันนี้ปลาไม้เอวในเมืองก่อนนะครับ นี่ครับกลางใจอันนี้จะเป็นย่านใช้หน้าเท้านะครับ ย่านใช้หน้าเท้า ปลาเสียโอลานม้าฉลอง
เราได้เบอร์ฟรีคืน
ฉลองได้ไปทีคืนครับ
ตำรวจยึดไป6 เดือน
<laughs> แต่ ต้องติดเครื่องเป่าเหรอครับ
แต่ต้องคุมประพฤติอยู่
โดนควบคุมประพฤติได้ไหน
เมาแล้วครับ6 เดือนครับ
6 เดือน ครับย่านใช้หน้าเท้าครับ สวยงามครับ นี่ครับแต่ละคนครับหิวข้าวครับ จะมดว่ะไอ้ว่าจะมดว่ะโอราน โอ้แต่ละคนครับในจานคิดแล้ว จานคิดแต่หิว
แคปเจอร์นะ
แต่ละคน แคปเซอร์ครับเปลี่ยนชื่อแล้วครับเมื่อกี้ฝรั่งเปลี่ยนชื่อครับ นี่เราเดินทางมาเขากลับมาแวะกินข้าวมันเป็น คือไปตักเองครับ ตักแล้วก็มาจัง แล้วก็เนี่ยเขาก็จะมาเนี่ยที่เองครับ นี่ครับ เอ้ยนะครับแซ่บเอ้ย
ชาเลย
เอาน้ำจะหมดแล้วนะ
มด
พอ
น้ำของมึงก็ของเขา
เพชรออฮอน
จังหวะมันสวยบักแหวนนะมันลิ่นชา
นี่ของเซียวร้านเขามูนี่เป็นของจีนว่าเซียวร้านนี่เป็นร้านอินเดียครับ <laughs> เดี๋ยวเราของแม็กนัมมาเดี๋ยวครับ นี่ครับของแม็กนัมครับ โอ้โหจะกินมดก่อ โอ้โหจะกินมดก่อ เอาโทษ เอาโทษ พักนึกว่าจะปาดฮือมันก็ใส่เป็นก้านอีมาเนาะกับเคสแต่เนาะ ครับ เรียบร้อย อิ่มละ เผ็ดขนาด ฮ้อน มันเป็นยังไอ มาล่าครับ แต่บะ กำลังเคยกินครับมาล่านี่ เดี๋ยวไปตั้งหน้าไป นี่ต่อครับ ไปต่อครับผม ไปชอบกินตั้งหน้าครับ กินมาล่าแล้วก็ กินนี่แล้วเดี๋ยวไปซอกของหวานกระแทกปลาก่อน ลิ้นจ้าจ้าลิ้นหมดครับผม ครับ เดินเอล ย่านไชน่าทาวน์ สำหรับคลิปนี้นี่ปลาไม่เอลในเมืองก่อนครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนี่ เราจะปาไปทะเล เก็บหอย เก็บปู ปูนี่น่าจะเป็นปูม่าครับเดี๋ยวพอใกล้นำทางปลาไป นี่เที่ยวในเมืองก่อนครับย่านไชน่าทาวน์ ในไอ Adelaide ครับเซาท์ออสเตรเลีย สวยงามครับ ผมไปซอกของหวานซอกอย่ากินก่อนเนาะ ซอก ขนม ของหวานล่างขาวก่อน ไอ้ซอกซื้อ ชาไข่มุกครับ ครับ ได้ละร้านชาไข่มุกไปแล้วครับ กงชา นี่แม็กนำกินทาโร่ครับทาโร่นี่ของแซ่บเลย เดี๋ยว กงชา ชาไข่มุก อันนี้ตู้เกมครับน้องน้ำสนใจตู้เกมครับ ใส่แมสก่อน คนนะครับ นะครับน้องน้ำเล่นเนี่ยมั่ว เดี๋ยวไป5 เหรียญ เมื่อกี้เชียงไปกี่บาท
5 บาท
5 บาทที่ไหนมันได้5 เหรียญนะ
5 เหรียญ5 บาทเนี่ย
เออ นี่ครับหมุนลูกใครมา
5 บาท
ตัวอ่อนน้อย ตัวเจ้าอย่าง
ถ้าบนจะได้ เอาแล้วบนจะได้เนี่ย
เนี่ย ใครจะไปหน่อย จะได้ยำหูเนาะ
เอาแล้วบนจะได้
อ๋อ กลับมา
หมุนเอง
นะครับจะได้ยำหูเนาะ ได้ โดเรมอนครับ
จะเอาโดเรมอนไง5 บาทก็ได้
โดเรมอนครับ
อ๋อต้องเป็นของเล่น
ตู้เกมครับ
บาทเดียวเองโดเรมอน5 บาท
นี่ตู้นี้เอาไป นี่ครับมาถึงโรงแรมแล้วถึงที่พักแล้ว ครับ โรงแรมงามครับวิวดี นี่ครับอยู่จันเจ็ดเนาะ คืนนี้ก็พักนี่2 คืน ครับ มุมบรรยากาศ ในเมือง Adelaide ครับ ติดตามพอวันพุธนะครับ วันพุธเขาจะ ไปเก็บปูเก็บปลาเก็บหอย ไปดังแดมหัว นี่ก็พักผ่อนกันก่อนครับ บ๊ายบายบุ๋มบิม พักกันวันพุธครับ
เจอกันวันพุธเจ้า